อาการมันอ่อนเพลียร่างกายอ่อนเพลีย
อืม
แล้วก็ง่วงนอนง่าย
อ่าฮะ
โดยเฉพาะเรื่องการปัสสาวะเนี่ยจะฉี่บ่อยแต่ ไม่มากกระปิบกระปอย
อืม
บางครั้งก็มีเลือดปนออกมา
ครับ
อีกสักอาทิตย์หนึ่งคุณหมอก็ ตัดเนื้อเยื่อตรงต่อมลูกหมาก
ครับ
ต้องเราไปตรวจ
ไปตรวจดูเลยว่ามันเป็นเนื้อร้ายไหม
ใช่ผลปรากฏว่าแจ็คพอต
เป็นแน่
แน่ๆค่าที่ออกมาผมมาทราบทีหลังว่าเป็น100 NGML
NGML อ่าฮะ
ครับแต่ว่า
ของคนปกติ
ของคนปกตินี่เขาจะไม่ให้เกิน4หลังจากที่กลับจากฉายรังสีแล้ว ประมาณ1อาทิตย์
ครับ
มาอยู่บ้าน
อืม
3เดือน
ครับ
จึงได้ย้อนกลับไปโรงพยาบาล
คือระหว่าง3เดือนนี้ก็มีรับประทานบิมไปแล้วด้วย
ออกกิน ทานอาหารบิมอย่างต่อเนื่อง
อ่าแล้วก็กลับไปตรวจค่าดัชนีบ่งชี้มะเร็ง
ทานต่อเนื่องเลยครับ กลับไปตรวจ ใช่ถูกต้อง
เป็นยังไงบ้างครับจาก100
จาก100เนี่ยเหลือ31กว่า
เหลือ31 ภายใน3เดือน
ครับ ภายใน3เดือน
เสร็จแล้ว
ครับ หลังจากนั้นผมก็
อีกกี่เดือน
อีก2เดือน
อีก2เดือน ซึ่งก็รับประทานบิมเป็นประจำ
ผล ทุกวัน
อ่าฮะทั้งเม็ดแล้วก็ทั้งแคปซูลแล้วก็แบบชนิดน้ำ
ผมก็ ทั้งเม็ด และแคปซูล ครับ ผมไปตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เหลือ 1.8
จาก31เหลือ 1.8
ครับ 1.8 ตรงนี้ <laughs> ทำให้ทุกคนทราบข่าวดีใจกระโดดโลดเต้นกัน เป็นอย่างมาก
ปัจจุบันละฮะ
ปัจจุบันครั้งสุดท้ายเนี่ยไปตรวจเมื่อเดือนมกรา
เมื่อมกราปี55นี้
ครับเหลือ 0.82
ต้องบอกว่ามหัศจรรย์
มันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ
คิดว่าเป็นเพราะการฉายรังสีหรือคิดว่าเป็นเพราะบิม
เพราะว่ากินเป็นเพราะบิมตอนนี้สุขภาพก็แข็งแรงดีครับ ตอนนี้ใช้ชีวิตก็เข้าห้องน้ำทานอาหารอะไรช่วยเหลือตัวเองได้หมดครับไม่ไปพาคนอื่นเดือดร้อน ความมั่นใจในการ ที่ ญาติได้บอกว่าของนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางบริษัทเอเชียไลฟ์เป็นผู้ผลิตและท่านดร.พิเชษฐ์เป็นผู้ วิจัย ในการทำอาหารเสริมอันนี้ขึ้นมาเพื่อจะต่อสู้กับพวกมะเร็งพวกนี้ แล้วก็ การมาปรับ ความสมดุลในร่างกายผมมีความมั่นใจเลย ผมก็เริ่มทานตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2554 จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ยังทานอยู่นะ พอทานได้ครบ2เดือนเนี่ย ผมก็ ไป ตรวจค่าเลือดที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าค่าเลือดผมลดลงจาก 100ก็เหลือ31แล้วก็ทานตัวนี้ทานมาจนทั้งครบ4เดือนแล้ว4เดือนผมย้อนกลับไปเช็คอีก ปรากฏว่าค่าเลือดผม ลงมาเหลือ 1.8 คือต่ำลงมาละ ต่ำกว่ามาตรฐานของ บุคคลทั่วๆไปที่จะให้มีได้หลังจากทานมาได้อีก 2 เดือน ขาเราเริ่ม นิ้วเท้าเราเริ่มกระดิกได้
ชาอาการชา
แต่ชาก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่
แต่ก็น้อยลงไปเรื่อยๆน้อยลงไปค่อยๆหายไปทีละนิดทีละนิดค่อยๆหายล่นลงไปนะมันไม่ใช่หาย
ค่อยๆเริ่มรู้สึก
เริ่มรู้สึกตัว
ไล่ลงไป
ไล่ลงไป มันไม่ใช่หายที
ครับครับ
แบบเป็นปื้นถึงปลายเท้าเลยไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
มันค่อยๆหายไปทีละส่วนละส่วนละส่วน
อืม
จากสูงลงไปหาต่ำ
ใช้เวลา
ขาเริ่มขยับได้ก็ใช้เวลาอีก2 เดือนประมาณ
2 เดือน
2 เดือน พอเริ่มไต่แกว่งขาได้แล้วอะไรแล้วขาเริ่มสามารถ control ได้บ้างแล้ว ต่อไปก็เริ่ม ยืน โดยใช้ walker สี่ขา
พยุง
พยุงอยู่ข้างหน้าแล้วก็ปล่อยตัวลงกับพื้น
เป็นไงฮะ
โอ้โหตอนแรกใหม่ๆก็ขามันรับไม่ไหวเหมือนกันนะปลายปี
ครับ
54ตอนนั้นเริ่มมีความหวังแล้วความหวังแล้ว พอที่จะ ก้าวได้ ครับแต่ในขณะเดียวกัน ก็ยังเดินได้ไม่ได้ไกล ครับต้อง
แต่เอาหนะได้ยืนได้ก้าวได้รู้สึก
ได้ยืนได้ก้าว ครับ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
กำลังใจเราก็มีมาขึ้นเยอะ
อืม
เราต้องทำใจดีสู้เสือ นะครับอย่าไปคิดว่า สิ่งที่เขามาอยู่กับเรา เขาจะทำลายเราอย่างเดียวได้ เราก็คงจะต้องหาวิธีการป้องกัน หรือว่าต่อสู้กับเขา ก็ทำใจดีสู้เสือไว้ นะครับอย่าไปคิดว่า เขาจะมาทำลายเราอย่างเดียว ถึงแม้ว่าเราจะมีความเสียใจเหมือนกันหรือท้อแท้เหมือนกันแต่เราก็ต้องสู้ใจเราสู้ครับ
ใน 5 ปีที่ผ่านมา ผู้ที่มีปัญหามะเร็ง เมื่อบริโภคผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็พบว่ามีคุณภาพชีวิตดีขึ้น มันก็เลยทำให้เราสงสัยว่าจริงๆมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะมันก็สร้างความประหลาดใจให้กับเรามากเช่นกันนะครับ จึงได้มีการทำงานร่วมกับ ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ เพื่อให้เขาทดสอบประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเราในการยกระดับภูมิคุ้มกันในร่างกาย เราก็พบว่าแคปซูลเนี่ยเพียง 4 แคปซูลต่อวัน สามารถเพิ่มเม็ดเลือดขาว TH1 ได้ 2 เท่า และ TH17 ได้ถึง 5 เท่า และทั้งสองเม็ดเลือดขาวนี่เอง ก็เป็นตัวที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต ให้ทำหน้าที่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น เมื่อเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตมีประสิทธิภาพมากขึ้น มันก็ไปจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ดีขึ้นนะครับ ก็ จากการที่ผู้บริโภคใช้แคปซูล วันละ3แคปซูล3ครั้งก่อนอาหารกลางวัน3แคปซูล ก่อนอาหารเย็น3แคปซูลแล้วก็ก่อนนอน3แคปซูลนะครับ ก็พบว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นโดยเฉพาะยิ่งเมื่อมีการใช้ร่วมกับ น้ำ มังคุดสูตรบิมนะครับสาเหตุที่ น้ำมังคุดสูตรบิมไปช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นรวดเร็วขึ้น ก็เพราะว่าในน้ำมังคุดสูตรบิมเนี้ยเราปรับวิธีการ ผลิตอย่างได้มาตรฐานให้มีสาร GM1 ซึ่งเราพบแล้วว่าสามารถทำลายเซลล์มะเร็งโดยการทำลายผนังเซลล์ของมะเร็งนะครับแล้วก็มีสาร alpha hydroxy acid นะซึ่งสามารถไปจับกับธาตุเหล็กอิสระซึ่งเป็นอาหารเสริมของเซลล์มะเร็งเลยนะมันเหมือนกับไม่ทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยเจริญเติบโตเร็วกว่าเซลล์ปกติในร่างกายนะครับในขณะเดียวกันก็มีสาร hydroxy citric acid ซึ่งสารตัวนี้ มันจะไประงับการสร้าง ไขมันนะฮะ สร้างไขมันของเซลล์มะเร็งเมื่อเซลล์มะเร็งไม่สามารถสร้างไขมันมันก็ไม่สามารถสร้างเยื่อบุผนังเซลล์มะเร็งได้เซลล์มะเร็งก็ไม่เจริญเติบโตหรือไม่แพร่ขยายต่อไป และนอกจากนี้ครับน้ำมังคุดสูตรบิมเนี่ยก็ยังมีสารโพลีแซคคาไรด์ในปริมาณมาก สารโพลีแซคคาไรด์เป็นสารที่มีประโยชน์แล้วก็สามารถจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ค่อนข้างจะดีก็เป็นสารที่พบในเห็ดที่มีบอกว่ามีสรรพคุณสูงทั้งหลาย ในน้ำมังคุดของเราจะมีโพลีแซคคาไรด์สูงที่สุดในจำนวนมากมากน้ำมังคุดที่จำหน่ายในโลกนี้ครับจากการร่วมด้วยช่วยกันระหว่างน้ำมังคุดสูตรบิมแล้วก็แคปซูลสูตรสีเขียว คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งจึงได้ดีขึ้นอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตลอดเวลา 5 ปีที่ผ่านมาแล้วก็เป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศอยู่ในขณะนี้ครับ